สวัสดีครับ วันนี้มาแบ่งสองตัวฮะแม่สาวทั้งคู่นะครับ อันนี้สามโลสี่ โดยประมาณนะสามโลสี่สามโลห้า นะครับ เดี๋ยวก็อีกแม่หนึ่ง นี่ก็แม่สาวครับ นี่ประมาณสองโลห้า นะครับ เพิ่งย้ายจากจากบ่อขึ้นมาในกรงเพื่อถ่ายคลิปนะครับ ก็เลยมีอาการแบบตกใจหวาดระแวงนิดนึงนะ นะฮะ โอเคนะครับ คู่นี้ขายเหมาเลยครับ นะฮะ ตีเฉลี่ยก็สามโลห้ากับสองโลห้า ต่างกันไซส์โลครับ อ้นสาวทั้งคู่นะครับ คู่นี้ขายหมื่นสองฮะ ไม่รวมส่งครับ มีใจสายตรงมาเลยฮะ ขนเงินขนทองครับ สวัสดีครับ